อาทิตย์นี้ผมมา ระยอง มาติดตามป๊าป๊าวิ่ง สนุกแค่ไหนไปดูกัน สวัสดีครับเพื่อนๆ ผมชื่อเด็กชายปวริศเกิดสุคน นี้เราพักกันที่ The Story Resort ระยอง โรงแรมนี้อยู่ที่หาดสวนสน ซึ่งงานนี้อยู่ใกล้โคลัมเบียเทล ป๊าป๊าผมมาวิ่ง แต่วันนี้ป๊าป๊าไม่สบายกินยานอนไปแล้วครับเพื่อนๆ โรงแรมนี้มี2ชั้น ชั้น2ป๊าป๊านอนคนเดียวป๊าป๊าไม่สบาย ผมสนุกมากเลยครับได้ดูทีวีครั้งแรกเพราะอยู่บ้านแม่ไม่ให้ดู <laughs> เมื่อเช้าแม่ไปส่งป๊าป๊าวิ่งบนภูเขา พามาเที่ยวทะเลตอนเช้า แล้วพวกเราก็ไปเจอหอยเม่นขยับอยู่ริมทะเล บอกว่าจะเอามาทำอูมิ <laughs> น้องต้นสนุกมาก ตักทรายไม่หยุดเลยครับเพื่อนๆ พอ8 โมงเช้าพวกเราก็กลับมาเล่นน้ำที่โรงแรม นั้นพวกเราก็เล่นน้ำอย่างสนุกสนาน ว้าว มีสระเด็กให้น้องต้นเล่นด้วย ตอนแรกผมไม่เห็นเลยครับเพื่อนๆ ทุกห้องไปวิ่งกันหมด ส่วนพวกเราก็มาเล่นน้ำกันอย่างสนุกสนานจนถึง 10 โมง โรงแรมนี้ผมถูกใจมากเลย พวกเราก็เล่นน้ำกันอย่างสนุกสนาน ตูม เล่นน้ำสะใจเหมือนไม่ได้ เคยเล่นมาก่อน ทั้งดำน้ำทั้งว่ายน้ำ ว่ายน้ำเสร็จ ผมก็มาทำหน้าที่พี่ชายที่แสนดี เป่าผมให้ตั้นๆกับต้นต้น ต่อมาเราก็มากินเบรคฟาสต์ที่โรงแรม อาหารเขาอร่อยมากเลยครับเพื่อนๆ เขามีคูปอง อาหารเช้าที่เราอยากเลือกว่าจะกินอะไร โรงแรมนี้ก็จะตกแต่งด้วยรูปม้าเต็มไปหมดเลยครับเพื่อนๆ เพราะเจ้าของเขามีคอกม้า และที่สำคัญที่สุด เรามีคูปองฟันนี่บันนี่ เข้าชมคาเฟ่กระต่ายฟรีครับเพื่อนๆ ข้างในก็จะเป็นโรงแรม ข้างหน้าก็จะเป็นคาเฟ่กระต่ายแม่จองโรงแรมตั้งแต่ตอนที่ผมยังไม่ได้เลี้ยงกระต่ายเลยครับ มีสายพันธุ์ที่บ้านผมเลี้ยงไว้เยอะเลยครับ แต่ที่นี่เยอะกว่ามีหลายสายพันธุ์มากเลยครับเพื่อนๆเชื่องมากเลยครับเพื่อนๆต้นกับตั้นตั้นก็กำลังระบายสีกันอยู่ครับ น้องที่อยู่บนเก้าอี้น่ารักมากๆเลยครับเพื่อนๆ ผมชอบตัวนั้น ผมยังได้ความรู้จากที่นี่ มาเลี้ยงกระต่ายที่บ้านด้วยครับเพื่อนๆ มีตัวที่ใหญ่เท่าแมวเลยครับเพื่อนๆ ตัวที่ตาบอดก็มีนะครับเพื่อนๆ ผมเห็นมันอยู่ในกรงที่แยกออกมาครับเพื่อนๆ ผมสงสารมันมากๆเลยครับเพื่อนๆ ตันตันก็เอาแครอทแห้งให้น้องกิน น้องชอบกินแครอทแห้งมากๆเลยครับเพื่อนๆ นี้เราก็มาเก็บของ ที่ห้องกันแล้วครับเพื่อนๆ ต้นก็มาชมวิวครับเพื่อนๆ ตอนนี้ได้เวลาที่ป๊าป๊าจะแข่งขันเสร็จแล้วครับเพื่อนๆ เราจะไปรับป๊าป๊ากันแล้วครับ ตอนนี้เราก็มาถึงงานแข่งแล้วครับเพื่อนๆ ป๊าป๊ากำลังวิ่งมาแล้วครับ แต่วันนี้ป๊าป๊าไม่สบายเลยไม่ได้รางวัล พวกเราเป็นห่วงป๊าป๊า พวกเราเลยวิ่งไปหาป๊าป๊า ตอนที่ป๊าป๊าเข้าเส้นชัย
I love you, Daddy,
ป๊าป๊ามาแล้วป๊าป๊าเก่งที่สุด เลย
my dear sweet Daddy.
พวกเราก็จับมือกับป๊าป๊า
You make me happy
แล้ววิ่ง เข้าเส้นชัยอย่างมีความสุข งานนี้ป๊าป๊าวิ่งไม่ตามเป้าหมาย
when I am sad.
แต่พวกเราก็เชียร์
I want to tell you
ป๊าป๊ากันต่อไป ป๊าป๊าทำให้ผมเห็นว่าเราต้องมีวินัยในตัวเอง
how much I love.
แม้จะป่วย ก็ยังต้องทำหน้าที่นักวิ่งที่ดีต่อไปครับ ตอนนี้เราก็มาเที่ยวในงานวิ่งที่บุ๊กไซต์รีสอร์ทระยอง จากนั้นเราก็เห็นบ้านเจ้าหญิง เป็นเมืองเจ้าหญิง ตันตานชอบที่นี่มากเลยครับ จากนั้นเราก็เห็นกังหันลมและน้ำพุครับ เราก็ไปเห็นสตรอเบอรี่ยักษ์ครับ จากนั้นผมก็ไปเห็นที่ปิดประตูน้ำครับ ผมก็ไปปิด ผมแอบมาปิดมันด้วยครับ จากนั้นผมก็เปิดมันอีกรอบนึง ตันก็เดินเข้าไปใน อุโมงค์ จากนั้นพวกเราก็เดินไปดู จากนั้นเราก็ไปเห็นกังหันลมน้ำครับเพื่อนๆ ตันบอกว่าที่นี่สนุกจัง ตันตันก็ไปชี้ที่กังหันลมน้ำครับ วันนี้น้องหูบวมด้วยครับ น้องต้นต้นน่ะหูบวมมากเลย เพราะว่าโดนยุงกัด น้องแพ้มัน นั่นไงครับเพื่อนๆกังหันลมน้ำเห็นไหมครับ นั้นพวกเราก็ไปเห็นแกะ เขามีที่ให้อาหารแกะด้วยครับเพื่อนๆ แล้วก็มีเพื่อนใจดีให้หญ้าให้เราด้วยครับเพื่อนๆ เขาใจดีมากๆเลยนะครับแล้วเราก็เลี้ยงแพะกันครับ แม่จอดรถไว้ตรงฟาร์มแพะนั่นแหละ แล้วเราก็เดินทางกันไปราชบุรี แล้วผมก็หลับไปเลยครับเพื่อนๆ ก็เป็นการจบทริปกันเพื่อนๆ